<laughs> ดูมาดูครับท่าที่20โยโย่โยโย่ครับกล้ามเนื้อสะโพกครับสะโพกอยู่ตรงไหนครับนี่ครับสะโพกตรงนี้นะครับเนื้อสะโพกเนี่ยคนที่นั่งไม่ลงนะครับนะลองที่นั่งลงไปที่ลงไหม โอ้โหทำไม่ลงเนี่ยครับทุบเลยครับทุบหน้าขาสองมือทุบหน้าขาหัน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  นั่นแหละทุบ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 หน้าขาแบะขาออกไปแบะขาออกไปทุบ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 แล้วหย่อนก้นลงไปหย่อนก้นลงไปหย่อนก้นลงไปครับ นะฮะทุบด้านข้างสองฝั่งนะครับทุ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 บนะอันนี้ถ้าสะโพกเราตึงนะครับสะโพกเราตึงแล้วก็ทุบตรงนี้ครับตรงนี้นะตรงนี้จุดนี้ฮะ ทุบไม่หมดนะครับมันจะหย่อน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 นะครับเรียกว่านั่งเป็ดนะครับใครนั่งเป็ดได้นะครับนะฮะกล้ามเนื้อสะโพกก็จะคลายตัวสองฝั่งนี้นะครับสลักเพชรก็จะคลายตัวครับเพราะเข่าก็จะไม่ตึงนะครับอ่ะลองนั่งเต็มๆให้เขาดูได้นั่งเป็ดยังไงครับนั่งเป็ดอย่างนี้นะครับ เท้าอยู่ด้านข้างสองฝั่งพอดีนะครับดูนะครับมันเป็ดลอยน้ำนะครับแล้วลองยืดตัวให้ตรงนี้ยืดตัวยืดตัวให้ตรงนี่ครับนี่ฮะเห็นไหมมันจะได้ศูนย์กลางเนี่ยนั่งอย่างนี้ถูกต้องนะครับแล้วเราก็ไม่ปวดสะโพก